ประเด็นเศรษฐกิจช่วงนี้มาเริ่มจากราคาของกินของใช้นะคะที่อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของกระทรวงพาณิชย์นะคะอย่างใกล้ตัวเชื่อว่าน่าจะเป็นอาหารหลักของหลายๆคนก็คือไข่ไก่ค่ะราคาไข่ไก่ที่มีการออกมายืนยันแล้วนะคะว่าไข่ไก่คละหน้าฟาร์มและราคาขายปลีกยังอยู่ในราคาที่ควบคุมไม่ให้มีการฉวยโอกาสขึ้นราคาค่ะ นายอุดมศรีสมทรงรองอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยว่ากรณีที่สหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่แจ้งปรับราคาไข่คละหน้าฟาร์มขึ้น 20 สตางค์ต่อฟองจาก3บาท60 สตางค์ต่อฟองเป็น3บาท80 สตางค์ต่อฟองโดยมีการติดตามสถานการณ์ราคาไข่ไก่ทั่วประเทศณวันที่ 15 พฤษภาคมพบว่าราคาขายปลีกไข่ไก่เบอร์ 3 เฉลี่ยทั่วประเทศอยู่ที่3บาท90 สตางค์ต่อฟองราคาขายปลีกที่ตลาดสดอยู่ที่3บาท20 สตางค์ถึง4บาท40 สตางค์ต่อฟองส่วนห้างค้าปลีกค้าส่งราคาอยู่ที่3บาท70 สตางค์ถึง4บาท10 สตางค์ต่อฟองก็ยังอยู่ภายใต้โครงสร้างราคาไข่ที่กรมการค้าภายในกำกับดูแลให้เป็นไปตามโครงสร้างแล้วก็คุมเข้มไม่ให้มีการฉวยโอกาสขึ้นราคาเกินสมควรค่ะ
สำหรับการปรับราคาไข่ไก่คละนะครับมีสาเหตุมาจากต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นนะครับประกอบกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้ ก็ทำให้ตัวแม่ไก่นะครับออกไข่ได้น้อยลงนะครับและไข่ก็มีขนาดเล็กลงด้วย ส่งผลให้ต้นทุนการผลิตมันสูงขึ้นจากขนาดไข่ไก่ที่เล็กลง รายได้ที่เกษตรกรได้รับจากการจำหน่ายไข่ไก่ก็ลดลงด้วย ทางกรมการค้าภายในจึงได้มีมาตรการช่วยเหลือผู้บริโภค โดยได้จำหน่ายไข่ไก่ ราคาต่ำกว่าท้องตลาดผ่านโมบายพาณิชย์นะและโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน เพื่อที่จะช่วยลดค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนครับ
กรมการค้าภายในก็ยังได้ติดตามสถานการณ์ราคาไข่ไก่อย่างใกล้ชิดนะคะเพื่อไม่ให้มีการเอาเปรียบผู้บริโภคถ้าพบว่าผู้ค้ารายใดมีพฤติกรรมจำหน่ายไข่ไก่สูงเกินสมควรคือขายแพงเกินไปเนี่ยนะคะสามารถร้องเรียนได้ที่สายด่วนกรมการค้าภายในหมายเลข 1569 นะคะและถ้าไปตรวจพบเจอการกระทำผิดจริงโทษปรับไม่เกิน 140,000 บาทจำคุกไม่เกิน 7 ปีหรือว่าทั้งจำทั้งปรับค่ะ